สวัสดีครับ วันนี้ VDO school.com จะมาแนะนำเทคนิคการทำ parallax นะฮะ parallax ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ก็คือจะเป็น slow motion แล้วก็จะมีภาพ background ด้านหลังก็ slow เหมือนกัน background ด้านหน้าก็ slow แต่ว่าทั้งสองภาพเนี่ยแยกออกจากกัน แยกอิสระออกจากกัน เพราะฉะนั้น ในการทำวิดีโอที่จะเอามาทำ parallax เนี่ย เราก็ต้องถ่าย blue screen นะฮะ เพื่อที่จะเอาไปซ้อนบนฉากหลัง แต่แล้วก็ทำ slow motion ไป ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เราก็จะสามารถแยกภาพออกจากกันได้ อันนี้เราจะเห็นว่าตัวอย่างนี้เป็นการทำ parallax จากภาพจากวิดีโอ ส่วน ตัวอย่างที่2นี้จะเป็นการทำ parallax ด้วยภาพนิ่ง ก็คือเราเอาภาพนิ่งมาซ้อนกัน 3 ภาพแล้วเราก็เอามาทำ parallax แล้วเราก็มาใส่ เอฟเฟกต์ พวกไฟพวกภาพหิมะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ parallax นั้นดู สวยงามแล้วก็ดูมี มิติเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้เราก็ จะสามารถ ทำได้ทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอ วันนี้เราจะมา แนะนำการทำ parallax ด้วยภาพวิดีโอก่อน ก่อนอื่นให้เรา นำภาพ ที่เป็น background เอามาวางไว้ที่ไทม์ไลน์แรกเสียก่อน เราก็เริ่มทำ parallax ที่ไทม์ไลน์แรกก็คือ เราจะให้ภาพค่อยๆซูมเข้า โดยการใช้ keyframe เข้ามาช่วย วาง playhead ไว้ที่ด้าน หัวของคลิป เสร็จแล้วเราก็มาที่ transition ติ๊กที่ position แล้วก็ติ๊กที่ scale เสร็จแล้วเราก็ มาที่ด้านท้ายของคลิป ถอยหลังสักนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้คลิปตก แล้วเราก็ เพิ่มสเกลเข้าไป ตอนนี้เป็น 100% เราจะให้มีการซูมเข้า เราก็อาจจะใส่เป็น 140% หมายความว่าภาพก็จะค่อยๆซูมเข้าเป็น 140% เราลองมา 25 คลิกขวาที่ transition ถ้าหากไม่ขึ้นเราก็คลิกที่ crop 1 ทีนะฮะ อาจจะเป็นที่ว่าเฟรมมันตก แล้วเราก็คลิกที่ transition เสร็จแล้วเราก็มาเลือกเอาเลยว่าเราต้องการที่จะให้ภาพเนี่ยแพนออกไป จบที่บริเวณใด อันนี้เราจะให้แพนมาทาง ด้านนี้นะฮะ แล้วก็ ให้ภาพมาจบที่บริเวณนี้ แล้วก็กดคำว่าดัน เรามาดูว่าภาพจะเริ่ม ซูมเข้าแล้วก็แพนไปด้วย ทั้งซูมทั้งแพนไปด้วย เราก็ มาเลือกภาพ ที่เราจะซ้อนก็คือ เราจะเอาภาพที่เราถ่าย green screen แล้ว เอามาวาง ตอนนี้ภาพมันก็ จะยังไม่เจาะให้เรา เราก็มาที่ keying แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ keyer แล้วเราก็จะเห็นว่าภาพซ้อนพอดี แต่ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นก็คือบริเวณภาพเนี่ยมีขอบอยู่ ให้เราเปิด keyer ขึ้นมา แล้วเราก็มาทำการลบขอบภาพออกด้วย Match Tool Match Tool แล้วให้เรามาดูที่ Review ดูเพิ่มสีดำที่ผมนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ขอบเริ่มหายไปแล้ว Bias นิดนึง Bias มาด้านนี้ก็ จะลบสีนิดนึง เสร็จแล้วเรามาดูที่ซิง สลิง นี่ฮะ เห็นชัดเจนว่า เราจะสามารถทำให้ ขอบก็เพิ่มมาคมให้เราจะใช้ไม่มาก เราจะลดไม่มากนะ นี่คือภาพเต็ม ถ้าเราอยากจะลดเราก็เริ่มลด ดู ก็ erode ก็คือบริเวณขอบนะฮะ จะเห็นว่า ขอบมันจะฟุ้ง มันจะได้ไม่คมมาก แล้วก็ลดด้วย erode นิดนึง ขอบก็ไม่คมมาก ภาพมันก็จะเนียนขึ้น ตอนนี้เราก็จะได้ภาพที่เนียนขึ้นแล้ว ต่อไปเราก็ คลิกที่ภาพนี้แล้วทำ slow motion ไปที่ 10% นี่ฮะเราก็จะเห็นว่าภาพ slow motion มา ที่ 10% แต่ว่าเราจะเริ่ม ใช้ภาพตั้งแต่หันจากด้านนี้มาด้านนี้เราก็มาหยุดตรงนี้ฮะ เราก็คัดทิ้ง เราก็จะเริ่มภาพจากตรงนี้ มา ให้หันหน้ามาทางด้านขวามือเท่านั้น ตอนนี้เราก็ จะต้อง มาดูว่า slow motion 10% ของเราเนี่ยดึงให้มันยาวได้ไหมเราจะมาดึงที่ แถบข้างบนสีส้มนะฮะ เราก็จะเป็นรูปนาฬิกาเราก็ดึงไปให้สุด ตอนนี้เราดึงไปสุดเฟรมเราจะเห็นว่าตอนนี้ slow motion 5% slow motion 5% เสร็จแล้วเราก็ไปที่ รูปนาฬิกาไปที่ Video Quality ไปที่ Optical Flow นะฮะและเราติ๊กเลือก Optical Flow เราก็จะได้ภาพที่นุ่มนวลมากขึ้น ตอนนี้เราก็จะได้เป็นภาพ slow motion แล้วแต่ เรายังไม่ได้ภาพ ที่ค่อยๆซูมเข้าช้าๆฮะแล้วก็ มาที่ จุดสตาร์ท จุดเริ่มต้นของเฟรมนี้ คลิกหนึ่งที ปิด Keyer ไปก่อนไปที่ Transition แล้วก็ติ๊กที่ Position แล้วก็ติ๊กที่ Scale เพราะว่าเราจะใช้แค่2อย่าง เสร็จแล้วเราก็เลื่อน Playhead ไปที่เฟรมสุดท้ายถอยหลังกลับ2เฟรมนะฮะเราจะเห็นรูปผู้หญิง เราจะให้รูปผู้หญิงค่อยๆซูมเข้าที่เฟรมสุดท้าย ประมาณ200แล้วก็ พิมพ์เลข200ลงไปเลยนะจะเห็นว่าผู้หญิงซูมเข้าด้วยเลข200เสร็จแล้วเราก็คลิกขวา Transform ลากตำแหน่งจัดตำแหน่งของผู้หญิงที่เราต้องการให้จบด้วยภาพ ประมาณเท่าใดสมมติว่าเราต้องการให้จบที่ภาพนี้เราก็โอเค นะฮะจะเห็นว่าเขาก็จะค่อยๆซูมเข้า พร้อมกับตำแหน่งของเขาก็จะเลื่อนด้วย เราสามารถจัดได้ทุกอย่าง นี้ถ้าเกิดเราเห็นว่าตำแหน่งไม่ได้สูงไปไม่เป็นไรฮะเรามา ตำแหน่งสุดท้ายของปีกกาตัวนี้เราก็มาคลิกที่ปีกกาตรงนี้นะฮะมันจะขึ้นสีฟ้าพอเราคลิกปุ๊บตำแหน่งสุดท้ายคือตรงนี้เราก็มาปรับตำแหน่งสุดท้ายใหม่อีกทีนึงก็ได้ เราจะเห็นว่าเราสามารถปรับได้เสมอโดยการย้อนตำแหน่ง มาไว้ทางด้านนี้นิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการทำ parallax แล้ว แต่มันก็ยังดูแข็งๆไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเอา light leak ขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาตกแต่งให้สวยงาม light leak ก็คือแสงไฟจะรีบรับเนี่ยหาโหลดได้ใน YouTube พิมพ์คำว่า light leak แล้วก็เราก็จะเจอ แล้วก็ light leak มาวางไว้เป็น layer ที่ 3 พอเราใส่ light leak พอเราเห็นอย่างนี้ light leak ก็จะบัง layer ล่างๆ แล้วก็คลิกที่ light leak หนึ่งที วิธีการใส่ light leak นะฮะ ก็มาที่ Compositing เลือกที่ Blend Mode เลือกไปที่ Screen เราก็จะเห็นว่า light leak ก็จะจางลง เราสามารถแต่ง light leak ด้วยการใช้คำว่า opacity ในการแต่ง light leak เราจะแต่งยังไง สมมติว่า มันจะมีอย่างนี้ฮะ ภาพ light leak เข้ามามันหนาไปแล้วก็มาที่จุดสตาร์ทก่อนโอเคเรารู้สึกว่าเราจะเริ่มแต่ง light leak จากตรงนี้ เราก็เริ่ม start playhead เสร็จแล้วเรามาดูคำว่า opacity จะมีปุ่ม keyframe ให้เรา add keyframe ขึ้นมาหนึ่งครั้ง ขณะที่เรา play ไปเราก็ถ้า opacity 100% ก็คือ ภาพ light leak ตรงนี้ก็จะมีความทึบ แต่ถ้า 0% ก็คือภาพก็จะจางไป เวลาเราอยากต้องการใช้แล้วก็คลิกปึ๊บอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ถอยปิดตรงนี้คือไม่แสดง light leak ถ้าเราอยากจะแสดงเราก็โชว์นิดนึงตรงนี้หนาไปเราก็ลด opacity ลง พอแสงผ่านไป opacity หมด ขึ้นมาแล้วก็ใหม่ opacity ขึ้นมาใหม่คราวนี้เราก็เพย์ไปด้วยแล้วเราก็ปรับความสว่างของ light leak ไปด้วยนะฮะ ว่าเราจะเอาเท่าไหร่ มาดูว่าภาพไหนที่ light leak เยอะไปแล้วก็เอาออก พอภาพไหนเราต้องการให้ขึ้นแล้วก็ดึง light leak ขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่า light leak เยอะไปแล้วก็ลด light leak ลง เราก็จะปรับแต่งไปเรื่อยๆจากภาพที่เราเห็น ช่วงรถไฟมาก็ต้องมีแสงสะท้อนตกกระทบเยอะแล้วก็เพิ่มขึ้น ตรงนี้เยอะไปแล้วก็ลดลง อันนี้คือการปรับแต่ง light leak ไม่ให้ light leak ตายตัวนะฮะ ทีนี้พอเราเห็นว่า light leak มันหมด เราก็แค่ copy Command C แล้วก็ paste light leak ลง เราจะให้ light leak ซ้อนกันก็ได้ แล้วแต่ที่เราต้องการหรือจะต่อเนื่องกันก็ได้ หรือจะเอาช่วงไหนของ light leak ก็ได้ เราสามารถที่จะปรับได้ ประมาณนี้เราลองเปิดดู มันก็จะเห็นว่าภาพไม่มีได้มีมิติมากขึ้น นะฮะ อันนี้ก็คือ การทำ parallax ด้วยการเจาะ green screen อย่างง่ายๆ ในครั้งต่อไปเราจะมาแนะนำเทคนิคในการทำ parallax ด้วยภาพนิ่งกันนะฮะ